หนังสือปกขาวแจ้งข้อมูลการก่อสร้างและบุกรุกชายหาดรวมถึงพื้นที่สาธารณะในจังหวัดภูเก็ต ยี่สิบห้า แห่งถูกส่งถึงมือของนายสุวัฒน์ สวรันผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้เร่งตรวจสอบและก็ทวงคืนพื้นที่สาธารณะนะครับประธานชมรมสตรองภูเก็ตระบุว่าสมาชิกชมรมซึ่งกระจายตัวอยู่ทุกหมู่บ้านของภูเก็ตเก็บข้อมูลการบุกรุกพื้นที่สาธารณะในหลายรูปแบบทั้งการปิดกั้นการลงหาดการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างการวางเตียงผ้าใบและร่มรุกล้ำชายหาดการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติสิรินาถตลอดจนการบุกรุกพื้นที่ป่าพรุซึ่งสมาชิกเก็บข้อมูลเชิงประจักษ์ในพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกันมานานแต่ถูกบุกรุกครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็นำมาส่งให้กับปปช.ตรวจสอบเพื่อทวงคืนครับ
คือในเรื่องของทางลงหาดสาธารณะในเมื่อมันเป็นหาดสาธารณะตามกฎหมายแล้วควรจะต้องมีทางลงที่ถูกต้องที่ชาวบ้านรู้กันว่าเออลงไปได้ไปใช้บริการได้หรือไม่อย่างที่สองเลยก็คือทราบมาว่าในกรณีของการลงไปปักร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อตกลงไว้แล้วว่าสามารถปักร่มในหาดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงใช้กฎนั้นอยู่ไหมหรือว่ามีการย่อหย่อนยังไง
ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตระบุว่านอกเหนือจากการรับสมุดปกขาวซึ่งเป็นข้อมูลการบุกรุกพื้นที่สาธารณะจากชมรมสตรองภูเก็ตแล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาประชุมร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาครับรวมถึงลงพื้นที่ตรวจสอบในเชิงลึกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐละเว้นหรือปล่อยปละละเลยให้เอกชนกระทำผิดหรือไม่หากมีพยานหลักฐานก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ
ถ้าเป็นการกระทำเพียงลำพังของเอกชนเองนะครับต้องให้ทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับหรือฝ่ายปกครองหรือที่ว่าการอำเภอนะครับไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนนะครับแต่ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนไหนนะครับเข้าไปเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักงานปปชนะครับที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ